สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เย
เย้
กลับ้มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับไลฟ์ของ Luxury29 นะคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็อยู่กับมันหมี่แล้วก็พี่แป้งเหมือนเคยนะคะ
ใช่แล้วเพิ่งได้เจอกันเมื่อวันก่อน
วันก่อนวันอาทิตย์ก่อน
ใช
วัน่นี้ก็กลับมาอีกแล้ว
ใช่แล้ว
นะ
แล้ววันพรุ่งนี้ก็ยังอยู่กับพวกเรา
ก็ยังอยู่แต่ว่าพิเศษนะ เพราะว่าเราจะมีขึ้นช่องโมโน
อืม
29 ด้วย
ใช่แล้ววันนี้วันจันทร์ไง
วันนี้วันจันทร์
วันนี้ก็ต้องแบบ on TV กัน หน่อย
on TV วันนี้ก็ on TV กันนะคะทุกคนใครแบบว่าเอ๊ะอยากแบบเปลี่ยนแบบ สภาพบ้างก็เปิดทีวีช่อง 29 ก็ไปดูพวกเราได้ผ่านทางช่องทีวีนะ
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้ววันนี้ก็อยู่กับพวกเราเหมือนเดิมเนาะแล้วก็บอกเลยว่าสินค้าที่เรานำมาวันนี้ไม่เหมือนเดิมนะคะทุกคนเพราะว่าเรามีสินค้ามาแบบใหม่ด้วย
ค่ะ แบบใหม่แบบสับ แล้วก็background แบบสถานที่ก็มีเปลี่ยนแบบเปลี่ยนมุมบ่้าง
ใช ถูกต้องแล้วก็ราคาเนาะแต่ที่ยังเหมือนเดิมก็คือราคานะคะยังดีเหมือนเดิมนะคะทุกคนยังเป็นราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นเนาะ
ราคา ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วยังเป็นราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์อยู่นะคะทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวทักทายคุณผู้ชมทางช่องทางต่างๆกันบ้างเนาะก็เช่นเคยนะคะเราเนี่ยไลฟ์แบบผ่านทาง2แพลตฟอร์ม
อืม
แต่ว่าไลฟ์ผ่านทางหลายเพจมากๆเลย
ใช่แล้ว
ทั้ง Mono 29 Luxury 29 ก็ Gossip Star บันเทิง แล้วก็ Instagram Luxury 29 เราก็ไลฟ์เหมือนเดิมค่ะ
อ่า ใช่แล้ว มาแล
ทักทายทุกคนด้วยค่ะ
้ว
สวัสดีครับน้องมันมีกับน้องแป้งแฝดสีฟ้าวันนี้
เออ
รู้สึกแบบเป็นชุดเหมือนชุดเดียวกันเหมือนแบบออกมาจากร้านเดียวกันเลย
ใช่ วันนี้เหมือนเราแบบเหมือนมานัดกันวินาทีสุดท้ายก่อนออกจากบ้านจริงๆนะ
จริง
เพราะว่าตอนแรกเหมือนเราไม่ได้นัดกันชุดนี้นะคะทุกคนจริงๆแล้วนะแล้วอยู่ๆมาเหมือนแฝดกันเลยนะ
ใช่แล้ว
ชุดเหมือนกันมากเอาจริง
พอดีแบบว่าโอ้พี่แป้งส่งมาแบบเธอฉันใส่ชุดนี้นะแบบอ้าวฉันก็มี
เออก็เลย
เธอมีฉันก็มีฉันก็ใส่มันเลย
จบก็เลยเป็นฝาแฝดเลยแล้วทรงผมก็คล้ายๆกันด้วยนะวันนี้
จบ คล้ายๆกัน
ไม่ได้นัดกันจริงๆนะคะทุกคน
ไม่ได้นัดกันนะคะนี่ไม่ได้นัดกัน
อุ๊ยมีคนทักมา